ทิวทัศน์หนานจิงหน้าหนาวสวยจับใจ ทิวทัศน์ฤดูหนาวของหนานจิงงดงามดุจภาพวาดผืนหิมะขาวโพลนปกคลุมทิวเขา และต้นไม้สร้างบรรยากาศเงียบสงบ และเยือกเย็นแสงอาทิตย์อ่อนๆที่สะท้อนบนหิมะยิ่งทำให้เมืองนี้ดูมีมนต์ขลัง หนานจิงเป็นเมืองหลวงเก่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งอยู่ในมณฑลเจียงซู ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของจีนที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากมาย ฤดูหนาวในหนานจิงมีความสำคัญเป็นพิเศษ เป็นช่วงเวลาที่ธรรมชาติเปลี่ยนไปอย่างงดงามหิมะ ที่ตกลงมาทำให้เมืองนี้ดูเงียบสงบ และโรแมนติกเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนและสัมผัสบรรยากาศที่แตกต่าง หิมะที่ตกลงมาปกคลุมทั่วเมืองหนานจิงทำให้ทุกที่ดูสว่างใส และสะอาดตาจากสวนสาธารณะไปจนถึงถนนหนทางทุกมุมเมืองเต็มไปด้วยความงดงามและความสงบที่หาได้ยากในช่วงเวลาอื่น ทะเลสาบเซวานในฤดูหนาวเป็นภาพที่น่าประทับใจน้ำในทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งเป็นประกายแวววาวทิวทัศน์ที่ปกคลุมด้วยหิมะ และน้ำแข็งทำให้ที่นี่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดในฤดูหนาว สวนหนานจิงในฤดูหนาวเต็มไปด้วยหิมะขาวสะอาดตาที่ปกคลุมต้นไม้ และพื้นดินสวนที่เงียบสงบ และสวยงามนี้สร้างบรรยากาศโรแมนติก และเหมาะสำหรับการเดินเล่นหรือถ่ายภาพเพื่อเก็บความทรงจำ วัดโบราณในหนานจิงดูยิ่งใหญ่ท่ามกลางหิมะที่ปกคลุมทำให้เห็นถึงความงาม และความสง่างามของสถาปัตยกรรมโบราณการเยี่ยมชมวัดในฤดูหนาวยังเป็นโอกาสที่ดีในการสัมผัสบรรยากาศที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ บ้านเรือนและถนนในหนานจิงที่ปกคลุมด้วยหิมะสร้างภาพที่งดงาม และน่าประทับใจถนนที่ปกคลุมด้วยหิมะเต็มไปด้วยความเงียบสงบ และโรแมนติกการเดินเล่นบนถนนเหล่านี้เป็นประสบการณ์ที่ทุกคนควรลอง สะพานคิวฮวาในฤดูหนาวเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดหิมะที่ปกคลุมสะพานสร้างภาพที่งดงาม และน่าตื่นตาตื่นใจการเดินข้ามสะพานในช่วงฤดูหนาวทำให้รู้สึกเหมือนเข้าสู่โลกแห่งความฝัน แม่น้ำแยงซีในฤดูหนาวมีทิวทัศน์ที่งดงามและสงบเงียบน้ำที่เย็นเยียบ และหิมะที่ปกคลุมริมฝั่งสร้างบรรยากาศที่สงบ และโรแมนติกการล่องเรือบนแม่น้ำแยงซีในฤดูหนาวเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ถนนคนเดินในหนานจิงช่วงฤดูหนาวเต็มไปด้วยแสงไฟที่ประดับประดาอย่างสวยงามสร้างบรรยากาศอบอุ่น และโรแมนติกนักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นช้อปปิ้งและถ่ายรูปใต้แสงไฟที่ส่องสว่างทั่วทั้งถนน อาหารและเครื่องดื่มในฤดูหนาวของหนานจิงมีความหลากหลาย และอร่อยอาหารที่นิยมเช่นซุปหม้อไฟที่ร้อนแรง และเครื่องดื่มร้อนเช่นชาเขียวและไวน์อุ่นช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย กิจกรรมกลางแจ้งในฤดูหนาวที่หนานจิงมีมากมายนักท่องเที่ยว สามารถสนุกกับการสเก็ตน้ำแข็งหรือเล่นหิมะ ที่สวนสาธารณะต่างๆ กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่สนุกสนานแต่ยังสร้างความทรงจำที่ยากจะลืม พิพิธภัณฑ์ในหนานจิงมีการจัดแสดงที่เน้นฤดูหนาวเช่นภาพวาด และประติมากรรมที่สะท้อนบรรยากาศหนาวเย็นนักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของเมืองผ่านการจัดแสดงที่น่าสนใจเหล่านี้ การเดินทางไปยังหนานจิงในฤดูหนาวเป็นเรื่องง่ายมีบริการรถไฟความเร็วสูง และเที่ยวบินตรงจากหลายเมืองใหญ่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางสะดวกสบาย และรวดเร็วมาถึงหนานจิงพร้อมสัมผัสบรรยากาศฤดูหนาวที่งดงาม ที่พักในหนานจิงช่วงฤดูหนาวมีหลากหลายให้เลือกตั้งแต่โรงแรมหรูที่มีวิวหิมะงดงามไปจนถึงเกสต์เฮาส์อบอุ่นบรรยากาศที่พักสบายๆเหมาะสำหรับการสัมผัสความงามของเมืองนี้ในช่วงฤดูหนาว วิถีชีวิตของคนท้องถิ่นในหนานจิงช่วงฤดูหนาวมีเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอุ่นหนาหรือการรวมตัวกันที่ร้านชาเพื่อพูดคุย และอบอุ่นใจชีวิตเรียบง่ายแต่น่ารักและอบอุ่น ใกล้เคียงกับหนานจิงในมณฑลเจียงซูยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอื่นๆ เช่นเมืองซูโจวที่มีสวนสวยงาม และเมืองหยางโจวที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานทุกที่มีความงดงามในแบบฉบับฤดูหนาว การแสดงศิลปะและวัฒนธรรมในหนานจิงช่วงฤดูหนาวมีความหลากหลายตั้งแต่การแสดงดนตรีพื้นบ้าน จนถึงงานศิลปะร่วมสมัยให้ผู้ชมได้สัมผัสความงามและความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินท้องถิ่น ตลาดนัดฤดูหนาวในหนานจิงเต็มไปด้วยสินค้าพื้นเมืองอาหารอร่อย และของที่ระลึกที่มีเอกลักษณ์บรรยากาศอบอุ่น และคึกคักเหมาะสำหรับการเดินเล่น และเลือกซื้อของฝากให้คนที่คุณรัก เทศกาลฤดูหนาวในหนานจิงเต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีการละเล่นพื้นเมือง และการประดับไฟที่สวยงามผู้คนจะได้สัมผัสบรรยากาศอบอุ่น และเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยที่มีเฉพาะในฤดูกาลนี้ มาเยือนหนานจิงในฤดูหนาวเพื่อสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะ และพบปะกับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่แสนอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ หรือเพลิดเพลินกับกิจกรรมที่หลากหลาย